บ่ต้องมากินโซ่กูดอกบักทุเรียนนั่นกูเคยกินดูกูกินดูพร้อมแม่กูซื้อมาประจำแต่ว่ากูบ่มักเพราะว่ามันติดมือยางมันติดมือ สู้กินโลดกูกินบ่อยแล้ว แค่บ่มักซื่อบ่มักเวลายางมันติดมือ แต่มันก็แซ่บอยู่
ฉันมีแฟนแล้วนะ ฉันท้องด้วย
เหรอ
ทำไมอ่ะ
ชื่ออะไรเหรอโกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกค่ะ
ต้องเอาหลักฐานมาให้ฉันดูนะ
แฟนฉันอ่ะชื่อว่าจอมค่ะ
เหรอ
จ้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
อ่าที่
สูมีเงินให้กูยืมจักหน่อยบ่เดือนนี้กูซอดพะนะ เอาก็จะมาสิซอดสู่เดือนแท้ เดือนวังหันก็ว่าซอด เดือนนี้ก็ว่าซอด อันสูบ่ลงสายดินติสูก็ปล่อยมันซอดคักแน่แต่สูบ่เป็นแนวใหม่โลดติ เดือนวังหันก็ซอดเดือนนี้ก็ซอดแหมให้กูได้ยินคำใหม่จักเที่ยแหน่สูก็บ่ซีอิ๊วจักเดือนแหน่ เดือนวังหันก็ซอดแล้วแหม เดือนนี้ก็ซอดอีก เดือนหน้าสุกะว่าซีอิ๊วจักเทียเนี่ยเป็นหยัง สิมาสอดสอดหยังดูแถตะมุตุกะจี้เข่าท่าไข่อยู่เดี๋ยวนี้ สุสิใส่ยามใด ใส่ยามกูตายพุ่นตียามกูตายแล้วสุสิมากินท่านหาตูพุ่นตี มุตุละทาใส่อยู่ มุสุละสอดสอดอยู่ กูละทาใส่น้ำสูอยู่เดี๋ยวนี้ เดือนไหนก็สอดสอดแล้วกูบ่ได้ยินคำว่าซีอิ๊วจักเทียเว้ย
พี่พิมพ์คะหน้าผากทำไหมคะทำค่ะฉีดไขมัน พี่พิมพ์คะจมูกทำไหมคะทำห้าครั้งค่ะจมูกทำห้าครั้ง ตัดปีกไหมคะพี่พิมพ์ตัดปีกเรียบร้อยค่ะ พี่พิมพ์คะอินเตอร์โดมเย็บไหมคะเย็บอินเตอร์โดมค่ะ พี่พิมพ์คะและคิ้วล่ะคะสักสามมิติค่ะสี่มิติห้ามิติหกแปดมิติค่ะ พี่พิมพ์คะพี่พิมพ์คะขออนุญาตนะคะ ตาทำไหมคะทำค่ะยีจัดไม่ต้องขออนุญาตนะคะทำได้เลยนะคะ พี่พิมพ์คะลักยิ้มนะคะอือหือปลอมขนาดนี้ลักยิ้มทำค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะคางทำไหมคะสัตว์ข้อศอกขนาดนี้ทำค่ะ
โอ้คุณพี่ อันนี้อะไรคะ อันนี้อันนี้อะไรคะ
มะม่วงค่ะ
มะม่วง
ค่ะ
เออ ไม่ทราบมาก่อนเลยอะค่ะคนไทยกินมะม่วงเขียวๆแบบนี้ด้วยเหรอคะ
กินค่ะ อร่อย
อ๋อ ไม่เคยทานมาก่อนเลยอะค่ะปกติจะกินแบบสีเหลืองค่ะมะม่วงที่มันเป็นแบบ yellow มันจะ sweet นิดนึงก็ sour นิดนึงไงค่ะเขียวๆแบบนี้ไม่เคยทานเลยอะค่ะ ทานได้เหรอคะ
ได้ค่ะ อร่อย ลองทานเลยค่ะ
อ๋อ
ลองได้ค่ะ
อ่ะลองได้นะคะ
ไม่ต้องกลัวกินเลยอร่อย ไปอยู่ไหนมาไม่เคยกินคะ
เพิ่งกลับมาจาก แอล เอ ค่ะ
โอ้ไปอยู่กี่ปีอะคะ
เออ <laughs> สองวันค่ะบินไปหนึ่งวัน <laughs> บินกลับหนึ่งวันค่ะคุณพี่ <laughs> อันนี้ทานยังไงคะ
จิ้มแบบนี้ดูนะเนี่ย
จิ้ม
อืม
อันนี้
นี่ อืม
เอ๊ะ